Microsoft กำลังจะเข้าซื้อกิจการอย่าง TikTok และทาง Microsoft เองจะได้อะไรจากการเข้าซื้อ TikTok เพราะอนาคตของ TikTok ยังไม่แน่นอน ไปรับชมบทวิเคราะห์ในครั้งนี้กันได้เลย สวัสดีคุณผู้ชมชาว dospec ทุกท่านนะครับ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับการเข้าซื้อของ Microsoft นั่นก็คือการเข้าซื้อ TikTok ที่เราจะพูดคุยกันในครั้งนี้ คือเราจะพูดคุยกันแบบพอดแคสต์นะครับ โดยผมก็จะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็จะบรรยายสอดแทรกไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมโดยเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะครับ ทาง Microsoft ก็ได้เปิดเผยว่า ตัวบริษัทเองก็ได้ทำการเข้าซื้อหรือว่าเข้าเจรจาซื้อ TikTok อยู่นะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นกันในข่าวแล้ว หรือว่าเห็นกันมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับการเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้ แต่มันก็ยังเป็นการดีลการซื้อขายกันระหว่างบริษัท Microsoft และบริษัท ByteDance ที่เป็นผู้พัฒนา TikTok นะครับคุณผู้ชม โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้จัก นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่เรียกว่า TikTok เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถให้คุณผู้ชมอัปโหลดวิดีโอสั้นได้ และก็ประกอบเพลงได้ด้วยนะครับสำหรับแอปตัวนี้ หรือที่ใครเคยเล่นแอปแล้วก็จะรู้นะครับว่าเจ้า TikTok ตัวนี้นะครับสามารถอัปโหลดวิดีโอสั้นขึ้นไปได้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับคุณผู้ชมโดยการซื้อขายในครั้งนี้ทาง Microsoft เองก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเขาจะเข้าดีลหรือว่าจะเข้าซื้อกันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับหรือก็คือวันที่เขาแจ้งก็คือวันที่ สิบห้า กันยายน โดยทางบริษัทจะร่วมมือกับทางรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับการดีลในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่ามันยังไงล่ะครับการที่ Microsoft กำลังจะร่วมมือกับรัฐบาลของตัวเองเพื่อเข้าซื้อกิจการของบริษัทจีนเนี่ยนะครับคุณผู้ชม โดยปกติแล้วนะครับทาง Microsoft จะไม่ค่อยซื้ออะไรนะครับที่เราเห็นเห็นกันอยู่ หรือล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Microsoft ก็เคยซื้อโนเกียไปแล้วก็ไปไม่รอดนะครับคุณผู้ชม เลยต้องขายให้กับทางจีนเหมือนเดิม แต่ว่าการซื้อ TikTok ในครั้งนี้นะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับอนาคตของ TikTok โดยข้อตกลงในการซื้อ TikTok ครั้งนี้ ทาง Microsoft ได้บอกว่าถ้าเกิดลุล่วงไปได้ด้วยดี มันอาจจะเป็นการช่วยผ่อนคลายข้อพิพาทหรือว่าความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับบริษัทของจีนก็เป็นได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับจะว่าไปแล้วทาง Microsoft ก็ไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองแบบจริงจังเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิด Microsoft ดีล TikTok ได้แล้วก็เจ้า TikTok ตัวนี้อาจจะทำให้ Microsoft กลับมาบูมเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกก็เป็นได้นะครับเพราะว่าสำหรับวิดีโอโซเชียลเนี่ย TikTok ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ก่อนหน้านี้นะครับทางประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ ทรัมป์เขาก็ได้กล่าวว่าไม่ใช่กล่าวสิครับคุณผู้ชมเขาก็ได้ออกมาคัดค้านแนวคิดที่ Microsoft จะเข้าซื้อกิจการอย่าง TikTok นะครับและถึงขั้นจะสั่งแบนแอปวิดีโอแอปนี้กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ทำไมถึงต้องสั่งแบนนะครับ เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาอ้างว่าเจ้า TikTok ตัวนี้มีภัยต่อความมั่นคง เนื่องจากการจัดการข้อมูลของผู้ใช้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจัดเก็บข้อมูลของผู้ใช้ในสหรัฐ และก็ในทวีปอเมริกาเกือบทั้งหมดนะครับ จัดเก็บไว้ที่ไหนล่ะครับคุณผู้ชม บอกตรงๆก็คือจัดเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศจีนนั่นแหละครับ แล้วอย่างนี้เลยทำให้ผู้นำของสหรัฐอเมริกา คิดว่าการจัดเก็บข้อมูล Data เนี่ยอาจจะเปิดเผยไปที่รัฐบาลจีนก็ได้นะครับทำให้ข้อมูล Data เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นนะครับ จึงทำให้ Microsoft ได้เล็งเห็นในส่วนนี้นะครับ และก็ได้เข้าไปทำการเปิดดีล ผมเดาว่าอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อย่าเพิ่งพูดว่าผมมั่วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำนักข่าวอย่างรอยเตอร์ก็ได้รายงานว่าล่าสุดตอนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เปลี่ยนใจแล้วนะครับคุณผู้ชม โดยให้ระยะเวลา สี่สิบห้า วันแก่ Microsoft ที่จะทำการดีลกับบริษัทอย่าง ByteDance เพื่อเจรจาในการซื้อ TikTok ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าครั้งนี้นะครับเป็นการดีลใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับการซื้อโซเชียลจากประเทศจีน หรือการซื้อแพลตฟอร์มวิดีโอนั่นแหละครับคุณผู้ชม แต่สิ่งที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับ TikTok ในการที่ Microsoft เข้าไปซื้อครั้งนี้ มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ การที่ Microsoft เข้าไปซื้อครั้งนี้นะครับ Microsoft จะได้อะไรจากการซื้อ TikTok กันแน่ครับคุณผู้ชม โดยในภาวะที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาและจีนกำลังแบบมีข้อขัดแย้งกันอยู่ในปัจจุบัน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ทางจีนก็แบนโซเชียลของทางฝั่งอเมริกา ทางฝั่งอเมริกาก็บีนไม่ใช่บีนสิครับคุณผู้ชมขออภัยด้วย ทางฝั่งอเมริกาก็ได้แบนมือถืออย่างหัวเว่ยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็ถือว่าเป็นการกีดกันทางการค้าระดับหนึ่งหรือว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรื่องการแบนแบบนี้ และอีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแอป TikTok นะครับถือว่าเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ก็ว่าได้นะครับหรือที่เรียกง่ายๆว่ามันคือสตาร์ทอัพที่เป็นแบบยูนิคอร์นหรือคือสตาร์ทอัพยูนิคอร์นตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนี้ที่เติบโตได้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับคุณผู้ชมมันจะไม่เติบโตได้ยังไงล่ะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับถ้ามันจะไม่เติบโตเพราะว่าทุกคนนะครับสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนได้กันอย่างง่ายดายหรือว่าได้แบบง่ายดายเลยนะครับไม่ว่าทั้งราคาถูกและราคาสูงก็สามารถเล่น TikTok ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่เอาเข้าจริงๆนะครับแต่เอาเข้าจริงๆนะครับยังไง TikTok ก็ยังเป็นบริษัทของทางฝั่งจีนในการที่ Microsoft เข้าซื้อ TikTok ในครั้งนี้โดยจะซื้อ TikTok ในฝั่งสหรัฐอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์นะครับและอาจจะรวมไปถึงการซื้อ TikTok ทั้งหมดทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้นะครับทางเราเองก็ไม่มั่นใจเลยนะครับว่า Microsoft เล็งเห็นอะไรถึงอยากจะเข้าดิวหรือว่าเข้าซื้อ TikTok ในครั้งนี้มากขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมแต่เรื่องอย่างหนึ่งนะครับที่ Microsoft เล็งเห็นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องทางด้านโซเชียลนั่นแหละครับแบบที่ผมเคยพูดไปทีแรกแล้วว่าทางฝั่ง Microsoft นั้นไม่มีโซเชียลเป็นของตัวเองเลยถ้าการซื้อครั้งนี้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมผมคาดว่าบริษัท Microsoft เนี่ยราคาของหุ้นหรือว่า กิจการของ Microsoft นะครับก็จะมีราคาหุ้นที่สูงขึ้นกว่าเดิมเอามากๆเลยนะครับถ้าทาง Microsoft สามารถซื้อ TikTok ได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมแต่แหล่งข่าวก็ได้บอกว่าตามรายงานของ Bloomberg เปิดเผยว่าทาง Microsoft และ TikTok เริ่มมีการเจรจากันเบื้องต้นแล้วด้วยนะครับโดยผู้นำทีมเจรจาในครั้งนี้ได้แก่ซัตยา นาเดลล่านะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Microsoft และฝ่ายกฎหมายของทาง Microsoft ก็ได้ร่วมเข้าเจรจาในครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมโดยราคาของการซื้อ TikTok ในครั้งนี้นะครับมีข่าวลือออกมาคร่าวๆได้บอกว่ามันมีมูลค่ามากถึง สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและถ้าผมตีไม่ผิดนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยราคาที่ Microsoft จะเข้าซื้อก็คือ เก้า ล้านล้านบาทนะครับโอ้โหเป็นราคาที่แบบว่าเยอะมากถือว่าเป็นการดิวที่ใหญ่โตมากเลยนะครับสำหรับการซื้อ TikTok ในครั้งนี้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะครับทาง Microsoft เองก็เคยซื้อ LinkedIn ไปแล้วนะครับด้วยราคาที่ สองจุดหก หมื่นล้านบาทนะครับคุณผู้ชมเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี้เองแต่อย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดทาง Bill Gates ก็ได้ออกมาพูดว่าการซื้อ TikTok ในครั้งนี้มันไม่ง่ายเลยหรือเรียกได้ว่ามันเป็นการซื้อถ้วยยาพิษนะครับคุณผู้ชมเพราะเนื่องจาก Bill Gates ได้ออกมาพูดว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำมันขึ้นมาและยิ่งมีโดนัลด์ ทรัมป์ด้วยการเจรจาในครั้งนี้นะครับ Bill Gates ได้บอกว่ามันแปลกประหลาดเหลือเกินหรือแปลกประหลาดเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมและทาง Microsoft ควรต้องตระหนักถึงปัจจัยและก็ปัญหาหลายๆอย่างที่จะตามมาด้วยสำหรับการดีลในครั้งนี้และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมคิดอย่างไรบ้างครับสำหรับการดีล Microsoft และ TikTok ในครั้งนี้ถ้าคุณผู้ชมคิดอย่างไรหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรใหม่ๆก็บอกกันไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเรานำเสนอข้อมูลผิดพลาดหรือเราพูดวกวนไปสักหน่อยก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกๆท่านไว้ณจุดนี้ด้วยนะครับและ ถ้าหากถูกใจและอยากให้เราทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
I'm sorry.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ